NEW18
รายการต่อไปโปรดติดตามชมเล่าเรื่องเด่นเล่นเรื่องดัง ผลิตภัณฑ์รีวองซอยเกิด
สวัสดีครับช่วงเวลาเล่าเรื่องเด่นเล่นเรื่องดังนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 18 มิถุนายน 2563 อยู่กับผมภาคภูมิเตมะสิริและก็ทีมงานนะครับ ท่ามกลางความผันผวนสถานการณ์ทางการเมืองนะฮะดูเหมือนจะมีจุดเหมือนลูกตุ้มมันแกว่งไกวกันไม่จบสิ้นเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ข่าวใหญ่ก็คือ การลาออกจากตำแหน่ง หัวหน้าพรรคนะครับแล้วก็ต้องย้ำด้วยว่าจากสมาชิกพรรครวมพลังประชาชาติไทยด้วยของ คุณชายจตุมงคลหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสณกุลนะครับซึ่ง ทางพรรครวมพลังประชาชาติไทยเมื่อวานก็แสดงท่าทีไปแล้วว่า ถ้า ท่านนายกจะปรับครม.ก็เสนอชื่ออาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์เข้าไปแทนคุณชายจตุมงคล ขึ้นอยู่กับท่านนายกจะปรับเมื่อไหร่นะครับ บนกระแสสะพัดเมื่อวานเนี่ยทั้งคุณชายจตุมงคล ทางพรรครปช.เนี่ยนะฮะปฏิเสธว่าเรื่องข่าวที่บอกว่าคุณชายไม่ผ่านโปรประเมินผลงาน ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วไม่ผ่านทดลองไม่ผ่านอย่าพูดทดลองงานรัฐมนตรีก็ไม่ทดลองงานกันไม่ผ่านโปร ถูกปฏิเสธทั้งพรรคทั้งตัวคุณชายเองบอกว่าไม่เป็นความจริงไม่เป็นไรฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ผลงานของคุณชายก็ต้องถูกประเมินอยู่ดีวันนี้ผมเลยเชิญฮะ คุณชาลีลอยสูงรองประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย มาช่วยประเมินนะครับสวัสดีครับคุณชาลีครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
ครับก่อนจะไปผลงานของคุณชายจตุมงคลผมขอเรื่องนี้หน่อยหนึ่งนะฮะ
ได้ครับ
ตอนนี้โควิดก็วันนี้ก็ไม่มีผู้ป่วยภายในประเทศนะแต่เข้าใจว่ามีผู้ป่วยใน
ครับ
state quarantine คุณชาลี
ครับ
สถานการณ์มันก็คลี่คลายไปในแง่สาธารณสุขเนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่ในแง่ผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ย มาตรการเยียวยาเนี่ยมันมา ถ้านับเอาตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงใช้ตัวเลขกระทรวงการคลังที่จะเยียวยาเป็นเดือนเดือนไปเป็นเป้าหมายเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันเกือบจะจบแล้ว คุณชาลีลองช่วยประเมินดูหน่อยซิว่ารัฐบาลประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะในส่วนของคนงานผู้ใช้แรงงานลูกจ้างที่คุณชาลีสัมผัสอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาถูกต้องตรงจุดทั่วถึงไม่ทั่วถึงมีข้อติดขัดยังไงตอนนี้
คือถ้าเราผมพูดอย่างแล้วก็เรียนคุณภาคภูมินะครับแล้วก็
ครับ
ผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน คือกระบวนการแรงงานเนี่ย ตอนเวลามันมีเกิดวิกฤต ในเรื่องของโควิดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
แรงงานที่โดนผลกระทบ แรกๆเลยอ่ะ มันก็จะเป็นพวกงานบริการ
อืม
งานพวกงานโรงแรมงานที่เขา ต้องขายของหน้าร้านอยู่กับ
ครับ
ประชาชนพวกอะไรต่ออะไรพวกนี้จะโดนก่อนเลยเพราะว่า รัฐบาลเขาสั่งปิดโรงแรม
อืม
เขาสั่งปิดห้างสั่งปิดอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พวกนี้จะโดนก่อนมองเห็นนะครับ ในนี้คนพวกนี้ก็จะได้ในส่วนของเยียวยาของรัฐบาลที่ได้ออกมาตรการมา
ได้เยียวยา อืม ครับ
ใช่ไหมอันนี้คือได้แต่ มันจะมีคนงานที่เขาเรียกว่ามันอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
คนงานที่เขาอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย
อืม
พวกนี้ก็โดนผลกระทบ ตามมา เช่น ต่างประเทศเนี่ยเขามีเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเราต้องยอมรับกันนะ
ครับ
ว่ามีการผลิตแล้วออกไปขายต่างประเทศประมาณ 70%
อืมอืม
นะภายในก็ประมาณทั้ง30 กว่าเท่านั้นเองเพราะนั้น ต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีผลกระทบกับโควิดเช่นเดียวกัน
ครับ
แต่ประเทศที่เราส่งไปเนี่ยก็โดนเกือบทั้งนั้นเลย
อืม
นะเพราะฉะนั้นในส่วนของต่างประเทศเนี่ยนะเขา ไม่มีออเดอร์เข้ามาเพราะเขาปิดประเทศเหมือนกับเรา
ครับ
ในอันนี้คนงานที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องทำแล้วก็ส่งออกไปขายเนี่ย โดนผลกระทบในส่วนตรงนี้
อืม
มันก็จะมีอุตสาหกรรมใหญ่อุตสาหกรรมกลางแล้วก็อุตสาหกรรมเล็ก
ครับ
SME เนี่ยอุตสาหกรรมใหญ่นี่ก็ แรกๆก็อาจจะมีสายป่านที่ยาวอย่างเช่น บริษัทที่ก็มีแบรนด์เนมอยู่อะไรอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ยังพอได้อยู่แต่เขาก็
ครับ อืมอืม
มีผลกระทบพอมีผลกระทบเนี่ยเขาก็ใช้ มาตรา 75 ก็คือหมายถึงว่าพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ย นายจ้างไม่มีออเดอร์เข้ามาไม่มี material เข้ามาอะไรเข้ามาเนี่ยก็จะผลิตไม่ได้เขาก็จะสั่งให้หยุด
ครับ หยุดชั่วคราว
แล้วก็จ่าย
เออ ครับ
75% บางที่ก็จ่ายเกินกว่า 75% ก็มี
เออ
อันนี้ก็แล้วแต่เขาเจรจาต่อรอง
ครับ
แต่ขนาดกลางเนี่ย บางบริษัทเนี่ยอาจจะไม่ได้มีใจป้ำขนาดนั้นก็ใช้75ก็มี
เออ
บางที่ให้บังคับให้ลาหยุดโดยที่ไม่จ่ายค่าจ้าง
ก็มี
ก็มี
ครับ
นะครับแล้วก็บางที่ก็ให้ค่าเปิดโครงการก็ให้ออกเลยก็มี
เออ
นะแล้วก็บางที่ก็มี subcontract ก็คืน subcontract กลับไป
ครับ
subcontract ก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนก็ออกก็เยอะ
เออ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ SME นี่ก็มีผลกระทบเยอะเพราะว่าเขาต้องทำ เป็น part ส่งให้กับโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆ
ครับ
tier 2 tier 3 tier 4เรียนโดนกันระเนระนาดเพราะนั้น คนพวกนี้ถามว่า เขาอยู่ในมาตรา 33 เนี่ยเขาไม่ได้เงินเยียวยาของรัฐบาล
ครับ เออ
เขามาได้ก็ต่อเมื่อว่า มันต้องเข้าในส่วนของ ก็เรียกว่าเหตุสุดวิสัยของวิกฤต ที่ประกันสังคมเนี่ยเขาจะจ่ายให้ 62%
ถ้านายจ้างหยุดงานด้วยเหตุสุดวิสัยที่ได้ผลกระทบจากโควิดใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่อันเนี้ยแต่มาตอนเวลาพอมันออกขึ้นมาปุ๊บมันก็มีประเด็น
เออเออ ครับ
ในส่วนของการที่จะต้องมาพิจารณาว่าเข้าหรือไม่เข้า
เออ
สุดท้ายทำให้แรงงานเนี่ยไม่ได้รับเงินเดือน กันเดือนสองเดือนเนี่ยแทบจะแย่เลย
เออเออ
ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ 62% มันต้องไปตามงานกัน
ครับ
แต่อย่างที่เป็นข่าวกันอยู่เมื่อประมาณสักเดือนฝ่าที่ผ่านมา
ครับ
ก็ไปลงทะเบียนกันตั้งเดือนมีนายังไม่ได้เงินเลย
เออเออ
เพราะระบบของประกันสังคมก็อ้างกันไปนู่นอ้างกันไปนี่สุดท้ายผู้ประกันตนตายอ่ะ
ครับ อืมอืม
ใช่มาอันนี้ก็เป็นถามผมว่ามีผลกระทบไหมนี่แหละนี่คือผลกระทบที่รัฐบาลที่เขาบอกจะเยียวยาและอีกอย่าง
ผู้ประกันตนซึ่งเป็น ผู้ประกันตนซึ่งเป็น เออ ครับ
อันนี้มันเป็นเงินประกันสังคม
ครับ
เงินที่มันมีลูกจ้างออกด้วยนายจ้างออกด้วยรัฐบาลออกส่วน
ครับ
2.75 แต่ถามว่าที่รัฐบาลเขาเยียวยาตรงๆเลยเนี่ยคนกลุ่มนี้ได้ไหมไม่ได้ครับ
ไม่ได้เจ้าของเงินเนี่ยนะไม่ได้
ว่าไม่ได้เลยคือพวกเราอันนี้ยังไม่ได้อะไรเลยมาตรา33นั่นก็หาว่าคนพวกนี้มันมีรายได้มีงานทำอยู่ไม่ได้ทั้งที่เขาก็มีผลกระทบแล้ว
เออ เออเออ ครับ
เงินนี่เป็นเงินของเขาด้วยที่เขาจะจ่ายกัน 62% เนี่ย
ครับ
เขาก็ออกกันแต่เงินที่ของรัฐบาลจริงๆเลยคนกลุ่มนี้ไม่ได้
เออ ครับ
ก็อย่างที่เขากู้มา1 ล้านล้านเนี่ยนะ
อืม
ก็ไปโครงการไม่ทิ้งกันอะไรเนี่ยเราไม่ทิ้งกันเนี่ย
ครับ
อันนี้ คนกลุ่มนี้ไม่ได้
อ๋อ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 
เราก็ถามว่าเฮ้ยเยียวยามาแล้วเนี่ยมันทั่วถึงกันไหม
ครับ
ทั้งที่คนกลุ่มนี้เขาก็มีปัญหาและอุปสรรคเยอะแยะมากมาย
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ว่าเขาจะอยู่ได้นะอันนี้ก็เป็น
พูดกันเยอะว่า พูดกันเยอะว่าเจ้า
ที่คุณภาคบูลถามผมเนี่ย
ครับ
บอกว่ามีผลกระทบนี่แหละคือผลกระทบที่เขาดำเนินการเนี่ยมันยังไปแบ่งกันอยู่อะไรกันอยู่
อืม ผลกระทบแล้วก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาด้วยไหมพี่ชาลีผมเคยถามไปเหมือนกันบอกว่า
ใช่
อย่างเช่นแรงงานซึ่งเขามีเงินเดือนเรียกเงินเดือนอะไรอย่างเนี้ยนะฮะ
ครับครับ
ค่าจ้างเนี่ยพอกินพออยู่เท่านั้นแต่ว่าที่เขาโอบอุ้มเลี้ยงครอบครัวในชนบทเขาอยู่ได้หนูว่าเขามีโอที
อืม
แต่ทีนี้พอไม่มีโอทีขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันสมมติต้องไปหมดแต่ว่าพอไปประเมินว่าได้รับผลกระทบหรือเปล่าเขาบอกไม่ได้ผลกระทบเพราะยังมีรายได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะ
อืม ใช่ คือเขาประเมินอย่างนี้ไม่ได้ครับ
อืม
หลักการในส่วนของการประเมินของรัฐบาล
ครับ
ต้องมองส่วนรวมทั้งหมดเลย
อืมอืมอืม
แล้วต้องไม่ไปมองว่ากลุ่มนั้นมีรายได้กลุ่มนี้มีรายได้
ครับ
ถ้าเผื่อรัฐบาลจะมีการเยียวยาจริงๆต้อง เขาเรียกว่าปูพรมลงไปเลย
เออนะผมว่านะ
ใครจะได้หรือใครไม่ใครจะเอาหรือใครไม่เอาอีกเรื่อง
อย่าไปคิดอย่าไปคิดอย่าไปคิดจุกคิดจิก
ปูพรมอย่าไปคิด ครับ
ครับนี่ผมยังคิดเลยว่า
ปูพรมลงไปปุ๊บ
ผมยังคิดเลยคุณชาลีว่าลงทะเบียนกันเยอะแยะนี่ตอนนี้ให้ดีมารับลงทะเบียนคนที่ยังไม่ได้รับเยียวยาเลยดีไหมดีไหม
แล้วก็ ครับ ใช่ใช่คือตอนนี้เขาก็บอกว่า
เออ ครับ
เหลือกลุ่มสุดท้ายคนที่เขายังไม่ได้อยู่อะไรแต่อะไรแต่จะได้น้อยฝากข
ครับ อืมอืม
องที่ปกติที่เคยได้
ครับครับ
เขาก็ยังมีอยู่ในกลุ่มนี้มันก็ไม่ถูกนะคือความจริงแล้วเนี่ยผมมองดูนะอย่างนี้นะครับคุณภาคภูมิ
ครับ
ถ้าหลักการในเรื่องของรัฐบาลที่จะมองเรื่องของประชาชนนี่คือประเทศไทยนะ
เออเออ
ต้องปูพรมลงไปแล้วคนที่เขาสามารถ
ครับ
ยืนอยู่บนขาตัวเองได้เขาจะเอาเงินมาคืน
เออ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 
ใช่ไหมไอ้คนที่เขาไม่มีจริงๆก็เขาก็ได้เขาไม่ต้องมาบ่น
ครับใช่ใช่ ครับ
ไอ้คนที่เขามีคนที่เขาใจบุญสุนทานเขามีเงินเยอะแยะแล้วที่เขาจะต้องไปแจกให้คนนู้นคนนี้น่ะ
ครับ
อันเนี้ยเขาจะเอาเงินมาคืนเอามามอบคืนให้
นะ ครับผมก็เห็นด้วยเห็นด้วย
อย่างนี้ดีฝ่า
ครับเห็นด้วยปูพรมไปเลยดีกว่าทีนี้คุณชาลีถ้าพูดถึงเฉพาะหน้าเรื่องของที่เป็นข่าวพอดีเวลาก็ค่อนข้างจำกัดเนี่ยนะฮะ
ใช่ ครับ ครับ
เรื่องของการเปลี่ยนแปลงในกระทรวงแรงงานผมคือยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้นะเพราะว่า
ครับ
ถึงที่สุดณวินาทีนี้เนี่ยรัฐมนตรีว่าการก็ยังเป็นคุณชายจตุมงคลอยู่เนี่ยนะฮะคุณชาลีแต่ว่าผมก็หลายคนรวมทั้งผมก็คาดการณ์ว่าด้วยท่าทีของพรรครปช.เมื่อวานเนี่ยผมคิดว่าในที่สุดเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่เนี่ยนะครับ
ครับ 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 ครับ
คุณชาลีก่อนจะไปถึงการเปลี่ยนแปลงก่อนไปถึงประเมินว่าอาจารย์อเนกมาจะเป็นยังไงเนี่ย
อืม
คุณชาลีช่วยประเมินงานหม่อมเต่าหน่อย
ผมคืออย่างนี้ครับผมมองดูว่านี่ผมพูดจาก
ครับ
ที่ผมสัมผัสนะ คือ หม่อมเต่าแกมาเนี่ยแกไม่ได้มาสายด้านแรงงาน
ครับ
พอไม่ได้มาสายด้านแรงงานเนี่ยมันก็เลยทำให้ ไอ้ประเภทที่ว่ามันมองให้มันสามารถ cover ปัญหาได้ทั้งหมดเนี่ยเขามองไม่ออก
ครับ อืม
พอเขามองไม่ออกเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปพึ่งใคร
อืม
ก็พึ่งข้าราชการ
เออใช่
ใช่ไหม
ครับ
แล้วข้าราชการเนี่ยเขาก็จะบางทีเขาก็จะเอาแนวความคิดของเขาที่เขาทำอยู่ มานำเสนอ
ครับ
ทั้งที่มันไม่ได้ตรงปัญหา
อืมอืม
ก็เลยทำให้ในส่วนของหม่อมเต่าเนี่ยทำงานเนี่ยมันไม่เข้าตากรรมการก็เพราะเรื่องนี้
อืม
ใช่ไหมความจริงถ้า
กรรมการไหนกรรมการที่พรรคหรือกรรมการคือคุณชาลีหรือใคร
คำว่ากรรมการเนี่ยผมถือว่าเป็นประชาชนนะ
ประชาชนนะ
ผมไม่ได้พูดถึงพรรคนะ
ครับครับอืม
เพราะว่ามองดูว่าแก คือความจริงแล้วถ้าเกิดแกมาอย่างเนี้ยคนที่มีประสบการณ์ด้านแรงงานคนที่มีความรู้ความสามารถนะแล้วก็คนที่เป็นคนที่กล้าพูดกล้าทำกล้าตัดสินใจเนี่ยถ้ามาอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
แล้วเขาก็จะมองในเรื่องของวิสัยทัศน์ในการพัฒนาเชิงรุกในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้
อืม อ๋อ
อ ย่างเช่นนะอย่างเช่นในเรื่องของประกันสังคมผมยกตัวอย่างในเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องของการที่ว่าได้รับเงิน 62% ช้าเนี่ยนะ2
ครับ
เดือนเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยถ้าเผื่อเป็นคนที่ก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาต้องลงมาแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะประเด็นนี้คือประเด็นทางสังคมนะ
อืม ครับ
ใช่ไหมก็ต้องไปดูเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็คุณก็เปิดเลยเป็นเมนวลเลย
อืม
พอเป็นเมนวลเนี่ยคุณจะได้ข้อมูลทันทีแล้วว่าไอ้คนที่เขายังไม่ได้เนี่ยเขาก็จะมีประเด็นมาแล้วก็มาพบกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ในส่วนของรัฐมนตรีก็ดี
อืม ครับ
รองรัฐมนตรีก็ดีปลัดก็ดีลงไปแล้วไปคุยกันเขาก็จะได้อธิบายคนที่เขาเกิดปัญหา
อืม
ได้หรอไหม
ครับครับ
อธิบายว่าเป็นอย่างนี้1 2 3แต่เขาไม่ทำแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืมอืม
เขาไปอ้างในเรื่องของระบบของคอมพิวเตอร์มันเสียไหมอ่ะ
อืมใช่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 
ใช่ไหม
ครับครับ
เพราะนั้นหลักการในเรื่องของผู้บริหารถ้าเผื่อมันเกิดเรียกว่าวิกฤตเฉพาะหน้าเนี่ยมันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนที่เราจะไปทำเชิงนโยบาย
ครับครับแต่เนื่องจากคุณชาย
แล้วก็บางเรื่องเนี่ย
ครับ
กฎหมายบางตัวเนี่ย ผมว่าบางทีถ้าเผื่อมันเกิดวิกฤตเฉพาะหน้านะมันต้อง แก้ไขปัญหาด้วยการออกกฎหมายอะไรออกมาเฉพาะหน้าแล้วก็ออกนอกกรอบได้บ้าง
อืม ครับครับครับก็
ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมสะท้อนนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาจะดีหรือไม่ดีแต่ผมคิดว่าการทำงานตรงนี้ก็ไม่มีเชิงรุกนะ
ครับ
ในเรื่องของการวิสัยทัศน์ในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานครับ
คือกลายเป็นพอไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีประสบการณ์ไม่เชี่ยวชาญเรื่องนี้เพราะว่าคุณชายอาจเชี่ยวชาญเรื่องอื่นมาเนี่ยนะฮะ
ใช่คนละเรื่องกัน
งานมันก็เลยไปอยู่ที่ข้าราชการ
ใช่แล้วข้าราชการก็เขาก็แบ่งก๊กแบ่งเรากัน
เออเออ ครับอืมอืมก็เลยไม่มีครีเอทีฟ
เขาไม่ ได้เป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย
อืมอืมอืมไม่มีครีเอทีฟไม่มีความคิดสร้างสรรค์
ใช่ไหม ใช่
ไม่มีจินตนาการทีนี้ถ้าเป็นอาจารย์อเนก เหล่าธรรมทัศน์ที่ทางรปชเขาเสนอขึ้นมาเนี่ย คุณชาลีคิดว่าดีไหมหรือว่าจริงๆรปชก็ยังไม่ควรจะรีบกำหนดนะว่าเป็นใครต้องดูกว้างๆหรืออะไรยังไง
ผมว่านะคือ ในความคิดของผมยังไม่ได้เจาะจงเป็นตัวบุคคลนะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเผื่อคนจะเข้ามาทำเนี่ยมันจะมี คุณสมบัติ 2-3 ตัวที่ผมอยากจะบอกหนึ่ง
ครับ
นะต้องเป็นคนที่มองในเรื่องของการพัฒนาอนาคต
อืมอืม
สองต้องเป็นคนที่ มองปัญหาระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างให้ขาด
ครับ
แล้วเราจะแก้ไขปัญหายังไงในเรื่องของเชิงนโยบาย
อืมอืม
นะครับอันแล้วก็สาม เรื่องของ ความไม่เป็นธรรมเนี่ยโดยมากลูกจ้างเนี่ยจะโดนกระทำมากกว่านายจ้าง
ครับ
เพราะนั้นคุณก็ต้องลงไปดูว่าปัญหาจริงๆเกิดขึ้นยังไง
อืมอืม
แล้วแก้ไขปัญหา ส่วนนายจ้างที่ดีถ้าเผื่อเขามีผลกระทบอะไรต่ออะไรก็ไปช่วยเขา
ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราไปปฏิเสธอย่างนั้น
อืมครับครับ
นะอันนี้ก็เป็นส่วนแล้วก็ ต้องเป็นคนกล้าพูดกล้าทำและกล้าตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง
อืม
ต้องกล้าตัดสินใจเลยไม่ใช่คุณทำอะไรในตอนนี้คุณก็โดน มันมีสองด้านอยู่แล้วด้านลบกับด้านบวกอยู่แล้ว
ครับ
เพราะนั้นคุณทำตรงไหนคุณก็โดนว่าทั้งนั้นแหละเพราะนั้นคุณตัดสินใจไปเลย
ครับ ครับครับจะว่าไปครับจะว่าไป
อย่ามาโดยเฉพาะในส่วนของประกันสังคม
ครับจะว่าไปกระทรวงแรงงานนี่ คือกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาก็มีครูมาดูแลนะฮะกระทรวงการคลังก็จะมีนายแบงค์อะไรมาเนี่ยนะฮะกระทรวงแรงงานเนี่ยไม่เคยมีมาจากสายแรงงานโดยตรงที่มาดูแลกระทรวงแรงงานนะใช่ไหม
ครับ ไม่มีแม้กระทั่งที่ปรึกษาเขายังไม่เคยตั้งมาเลย
เออนะ ละเออเออครับครับครับ
เขายังไม่เคยตั้งเลยอย่าพูดอย่างงู้นอย่างนี้เลยบางทีเนี่ย
ครับ
เราไปยื่นหนังสือเนี่ยเป็น รัฐมนตรีบางท่านเนี่ยไม่ยอมลงมาให้เขาพบ
เออครับ
เขากลัวผู้นำแรงงานหรือว่ายังไงก็ไม่รู้
ครับครับอันนี้ก็น่าฝากเป็นการบ้านนะน่าจะเปิดกว้างขึ้นมาอีกสักหน่อยไม่ว่าใครมาเป็นรัฐมนตรีคนใหม่นะครับ
ครับ อืมครับผม
ครับครับเอาละวันนี้เวลาน้อยนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณคุณชาลีลอยสูงครับ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณชาลีลอยสูงนะครับรองประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยเวลาเรามีเรื่องของกระทรวงแรงงานเรามักจะถามนักวิชาการมักจะวิเคราะห์กันทางการเมือง แต่ว่าเราไม่เคยพูดตรงๆกับแรงงานเลยว่าเขาต้องการอะไรนะฮะวันนี้ก็เลย รบกวนคุณชาลีมาสักเบรกหนึ่งนะครับพักสักครู่ฮะ เบรกหน้านะครับมาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่น่าสนใจนะฮะกลุ่มแคร์ก็น่าสนใจนะครับพักครู่หนึ่งครับ
ไหมที่เปิดแอร์แล้วต้องเจอกับกลิ่นเหม็นอับแอร์ไม่เย็น จบปัญหากวนใจด้วยน้ำยาทำความสะอาดแอร์ BCC มีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดกำจัดสิ่งสกปรกลดกลิ่นอับ ลดการสะสมของเชื้อโรค ช่วยให้การล้างแอร์เป็นเรื่องง่ายได้ด้วยตัวคุณเองใน 4 ขั้นตอน เพียงเปิดฝาครอบแอร์ ดึงตะแกรงกรองฝุ่นไปล้าง ฉีดน้ำยาทำความสะอาดแอร์ BCC ให้ทั่ว ทิ้งไว้ 15 นาทีโดยไม่ต้องล้างออก สิ่งสกปรกทั้งหมดจะไหลลงท่อน้ำทิ้งแอร์โดยอัตโนมัติ จากนั้นประกอบแอร์กลับเหมือนเดิม เพียงเท่านี้แอร์ของคุณก็พร้อมปล่อยลมเย็น สะอาดสดชื่นให้คุณได้ใช้งาน
ปกติจะเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาค่ะ เพราะว่าทำงานเป็นกะ ตั้งแต่รู้จักกับ BCC ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่าสามารถใช้ได้ทั้งแอร์บ้าน แอร์รถ ใช้แล้วรู้สึกประทับใจมากๆค่ะ
ครูติ๋วได้นำมาใช้ที่บ้านนะคะทำความสะอาดแอร์ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องให้ช่างเข้ามานะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จเนี่ยนะคะ มีกลิ่นสะอาดนะคะสดชื่นนะคะแล้วก็การันตีได้นะคะแนะนำให้ใช้นะคะ BCC ค่ะ
น้ำยาทำความสะอาดแอร์ BCC 1 ขวด มูลค่า 390 บาท พิเศษสำหรับผู้ที่โทรเข้ามาตอนนี้ รับสิทธิ์ซื้อ 5 ขวด ในราคาเพียง 1,590 บาท และพิเศษสุดๆสำหรับ 30 สายแรกที่โทรเข้ามา เราแถมน้ำยาทำความสะอาดแอร์ BCC ให้อีก 1 ขวด รวมทั้งหมด 6 ขวด เฉลี่ยแล้วเหลือขวดละ 265 บาท ยังไม่พอ เราแถมผ้าไมโครไฟเบอร์อย่างดีมูลค่า 50 บาท ให้อีก 3 ผืน รวมมูลค่าทั้งหมด 2,490 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 1,590 บาทเท่านั้น สั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเพิ่มเติมโทร 020028888 หรือที่ Line ID ที่ @rsmall ช็อปทันทีส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง
ดื่มไวตามิลค์มีโปรตีนจากถั่วเหลือง
ไวตามิลค์กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข เราก็ต้องหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น อาจารย์วิโรจน์เองอายุ 70 แล้ว แต่ก็มีอิสระ อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง จะเดินสายทำบุญทั้งอินเดียหรือภูฏานก็ไป อาจารย์อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเองทานอาหารครบ 5 หมู่ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัสสารสกัดจากถั่งเช่า เหมือนอย่างอาจารย์และอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะ ท่านก็โทรมาบอกว่าให้ซื้อมาให้อีกจะหมดแล้ว แล้วท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด เวลาผมไปทำงานไปร้องเพลง หรือไปทัวร์คอนเสิร์ตก็พกติดตัวไปด้วย ทุกวันนี้พอเวลากลับใต้ทีไรก็จะซื้อไปฝากเพื่อนๆและญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพทุกครั้ง
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะเพื่อนๆในวงการแนะนำนะแล้วตอนนั้นน่ะพี่ก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับถั่งเช่าตัวนี้ดูแล้วหลังจากนั้นนะพี่ก็ซื้อมากินตลอดเลยจนถึงวันนี้นะเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเลยเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนในครอบครัวกินด้วย เวลาพี่เจอใครนะพี่ก็แนะนำให้กินทุกคนน่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจวันนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัส2กล่องปกติ 6,800 บาท พิเศษเพียง 2,690 บาท เฉพาะ 30 ท่านแรก แถมฟรีอีก 10 แคปซูล กาแฟคอดี้พลัส1กล่อง ทั้งหมดจากปกติ 8,990 บาท จ่ายเพียง 2,690 บาท โทร 02 080 5625 02 080 5625 โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัส2กล่องปกติ 6,800 บาท พิเศษเพียง 2,690 บาท เฉพาะ 30 ท่านแรก แถมฟรีอีก 10 แคปซูล กาแฟคอดี้พลัส1กล่อง ทั้งหมดจากปกติ 8,990 บาท จ่ายเพียง 2,690 บาท โทร 02 080 5625 02 080 5625 02 080 5625 หรือที่ Line @คอดี้33
เติมวิตามินหน่อยไหมคะ
หมายถึงเติมข้าวเหรอคะ
เติมวิตามินนี่แหละค่ะ ข้าวเติมวิตามินตราวรรณภพได้คุณค่าวิตามินมากกว่า สะอาดมาก ไม่ต้องซาว ข้าวเติมวิตามิน
ข้าววันนภพ
ข้าวอร่อย เติมหน่อยนะคะ
Keep challenging for more, freedom to explore, because I've got it all. On top of the world, I can do what I want.
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
มองเฟลอได้รับรางวัล Superior Taste Award 2 ปีซ้อน
เพราะรสชาติดี
ดื่มแล้วชอบ รสชาติดีจริงๆ confirm
รสชาติดี การันตีด้วยรางวัล Superior Taste Award จาก ITQI ประเทศเบลเยียม 2 ปีซ้อน
มองเฟลอโอมิเนอรัล
MV Hub แอปพลิเคชันดูหนังซีรีส์จาก TVB ฮ่องกง อัดแน่นด้วยซีรีส์คลาสสิก ซีรีส์ใหม่ชนฮ่องกง หลากหลายอารมณ์ มากมายกว่า 500 เรื่อง อิ่มหนำไปกับการรับชมซีรีส์คุณภาพได้ตลอด ทุกที่ทุกเวลา แอปพลิเคชันเพื่อทุกคนในครอบครัว ดาวน์โหลด MV Hub เลย เปิดโลกความสนุกทุกความบันเทิงไปกับ MV Hub อาณาจักรคนรักหนังจีน
วีซอยไฮแคลเซียมไม่เติมน้ำตาล คัดสรรจากธรรมชาติเพื่อคุณ
ช่วงที่2นะครับปฏิทินการเมืองแจ้งให้ทราบว่าในส่วนพรรคพลังประชารัฐที่เดิมจะกำหนดประชุมพรรค เพื่อที่จะเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ในวันที่ 3 กรกฎาคมก็เสนอเลื่อนมาเป็นวันที่ 27 มิถุนายนนะครับส่วนรปช.จะเป็นวันที่ 5 กรกฎาคมนะครับนอกจากนั้นนะฮะที่น่าสนใจในเรื่องปฏิทินการเมืองก็คือเมื่อวานนี้ฮะกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มแคร์กลุ่มแคร์เนี่ยมีชื่อย่อภาษาอังกฤษนะครับ Creative Action for Revival and People Empowerment เนี่ยนะครับเขาก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยฮะเมื่อวานที่ White Space ที่วิภาวดี ซึ่ง White Space เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับนั่นแหละทาง White แน่นอนนะครับปรากฏว่านี่คือโฉมหน้าของเขาเรียกว่า 10 คนที่เป็นผู้ประสานงานเบื้องต้นนะฮะหนึ่งก็คือคุณดวงฤทธิ์บุญนาคคนนี้เป็นสถาปนิกชื่อดัง 2 คุณสมภพสายเชื้อนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจคุณวีรพรนิติประภานักเขียนนวนิยายรางวัลซีไรต์2 ครั้งซ้อนนะครับคุณคำผกาลัคนาปันวิชัยนักเขียนพิธีกรชื่อดังคุณอ้วนนะฮะภูมิธรรมเวชยชัยคุณรัศรินชินโชติธีรนันท์อันนี้เป็นนักเทคโนโลยีและข้อมูลทางการเกษตรนะครับคุณหมอมิ้งนะฮะคุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริยเดชคุณหมอสุรพงษ์สืบวงลีเฮียเพ้งคุณพงศักดิ์ลักษณพงษ์ไพศาลคุณวรวงศ์รามังกูลคนนี้เป็นนักธุรกิจและเป็นลูกชายของดร.โกร่งนะฮะเมื่อวานก็เปิดตัวกันกลุ่มแคร์ คือใคร ทำอะไรทำไมรวมตัวกันเนี่ยนะครับไปฟังคลิปสั้นๆ เอาคุณภูมิธรรมเวชยชัยแล้วกันทีมงานนะฮะคุณภูมิธรรมอธิบายว่าดังนี้ครับ
มังกูล
กลุ่มแคร์เป็นกลุ่มคนที่มาร่วมมือกันจากคนหลากหลายวิชาชีพหลากหลายสาขาอายุนะครับ เรามาร่วมกันในบนพื้นฐานที่สังคมเราไร้ความหวังไร้อนาคต สิ่งที่เรากำลังจะมาทำวันนี้คือเราอยากจะให้พลังของคนไทยทั้งหมดนะครับศักยภาพที่มีอยู่ของคนไทยทั้งหมดมาร่วมกันเพื่อจะสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับสังคมไทย ผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยคือทางออกของสังคม เรามาร่วมกันคิดเคลื่อนประเทศไทยให้ไปสู่ความมีประชาธิปไตย ความมีเสถียรภาพและความมีสมบูรณ์พูนสุขให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนครับ กลุ่มแคร์เป็นกลุ่มคนที่มีความห่วงใยบ้านเมืองนะครับ มารวมตัวกันร่วมมือกันเพื่อหวังที่จะหาทางเลือกทางรอดให้กับสังคมไทย การที่เราเข้ามารวมกันอยู่นี้เพราะความผิดพลาดที่ผ่านมาเรา ไม่ได้รับการเอาใจใส่ ดึงความร่วมมือร่วมไม้ ดึงสติปัญญา ดึงความห่วงใยต่างๆนี่มาช่วยกันแก้ปัญหา เราอยากจะร่วมมือกันเพื่อช่วยกันหาทางออกให้กับสังคม ช่วยกันหาทางเลือกทางรอดให้กับสังคมไทย วันนี้คุณคือทางออกของสังคมไทย เรามาร่วมมือร่วมใจกัน จับไม้จับมือกัน และเราจะร่วมกันคิด ร่วมกันขับเคลื่อน สังคมไทยให้ไปสู่สังคมที่มีความยุติธรรมลดความเหลื่อมล้ำและมีความเป็นประชาธิปไตยที่เคารพในความเห็นที่แตกต่างกันของคนทุกคนครับ
น่าสนใจฮะหนึ่งกลุ่มแคร์เกิดขึ้นท่ามกลาง การวิเคราะห์ทางการเมืองวงในกันหลายวงที่บอกว่ามันกำลังจะมีการพลิกขั้วหรือว่าจับขั้วใหม่กันทางการเมืองมีความเป็นไปได้บางอย่างที่ขั้วการเมืองมันจะเกิด big surprise ที่ไม่คาดฝันขึ้นกลุ่มแคร์อาจจะเป็นกลุ่มอะไรบางอย่างซึ่งเป็นปฏิกิริยาจากทางนั้นก็ได้เดี๋ยวมาว่ากันในการต่อไปเนี่ยนะฮะแต่ที่น่าสนใจคือไม่ว่าจะเป็นหมอบิงหมอเลียบคุณอ้วนเฮียเพ้งเหล่านี้เป็นคนใกล้ชิดคุณทักษิณแต่ว่าทั้งหมอมิงทั้งคุณอ้วนภูมิธรรมเมื่อวานเนี่ยออกมาปฏิเสธชัดเจนฮะ คุณภูมิธรรมบอกว่าไม่ปฏิเสธประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่มีกับอดีตนายกทักษิณเพราะเคยร่วมงานกันเป็นเพื่อนน้องและผู้ใต้บังคับบัญชามาก่อนแต่การทำงานในนามของกลุ่มแคร์ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรกับนายทักษิณจริงหรือไม่หมอมิงบอกว่าให้ดูที่การกระทำเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ส่วนกลุ่มแคร์เกิดขึ้นเพราะสถานการณ์การเมืองรอบข้างมันเกิดอะไรขึ้นถึงเกิดกลุ่มแคร์ขึ้นเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันในวันหลังนะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ